ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ช่วงเช้าวันนี้ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับเจ้าตัวออกมายอมรับเลยครับว่าอยากคืนสนามช่วยเมืองทองให้เร็วที่สุดเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าตองกวินนั้นครับมือกาวแห่งทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาให้อัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บครับและเปิดเผยถึงการได้มีโอกาสครับไปอบรมโค้ชพร้อมกับบอกเลยครับว่าอยากกลับมาลงสนามช่วยต้นสังกัดเมืองทองให้เร็วที่สุดเลยครับล่าสุดเลยครับนายด่านวัยสามสิบสามปีครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสภาพร่างกายของผมตอนนี้ครับถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเลยครับแต่ก็ต้องไปอัปเดตกับหมออยู่เป็นประจำและตอนนี้ครับอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูตามกระบวนการและก็ได้พยายามเลยครับทำทุกอย่างครับเท่าที่จะทำได้ใจจริงครับผมก็อยากกลับมาให้เร็วที่สุดเลยครับส่วนเรื่องของโค้ชนั้นครับตอนนี้ผมกำลังเริ่มต้นกับระบบ C License ครับมันต้องไต่ระดับขึ้นไปตัวของผมเองครับมีแผนที่จะไปอบรม B License ต่อเป็นช่วงที่ผมครับยังไม่ได้ฝึกซ้อมเต็มที่ก็เลยมีเวลาเลยครับตรงนี้ครับยังจะไปเอาความรู้ในส่วนนี้มาต่อยอดในอนาคตในส่วนของแฟนบอลเมืองทองครับผมต้องขอขอบคุณมากครับที่ส่งกำลังใจให้ของผมครับใจจริงผมก็อยากกลับมาให้เร็วที่สุดอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าจะทำทุกอย่างครับที่จะกลับมาให้เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องไปปรึกษาหมอก่อนเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามมาเชียร์ผมและเมืองทองครับขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ และสำหรับทางด้านเจ้าตองกวินนั้นครับ comeback ย้ายกลับมาเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับแต่ทว่ามือกาวฉายากวินบินได้ครับยังไม่ได้ลงสนามให้กับเมืองทองเนื่องจากยังอยู่ในช่วงของการรักษาการบาดเจ็บและฟื้นฟูสภาพร่างกายครับให้กลับมาฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาริโอยูรอฟกีครับกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดออกมายินดีกับการที่มีทางด้านมิลอสโจซิคครับโค้ชมากประสบการณ์มาช่วยทีมในการสู้ศึกไทยลีกในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้แหละครับโดยเทรนเนอร์ชาวมาซิโดเนียครับเพิ่งยืนยันอย่างชัดเจนเลยครับว่าจะสานงานต่อในรั้วของธันเดอร์โดมครับโดยจะมีแผนการใช้งานครับระยะยาวครับรวมที่จะนำความสำเร็จกลับสู่สโมสรก่อนที่ล่าสุดจะได้ทางด้านมิลอสโจซิคครับเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชเพิ่มในทีมงานสตาฟโค้ชนั่นเองนะครับและล่าสุดเลยครับทางด้านบิ๊กบอสวัยสามสิบเจ็ดปีครับได้ออกมากล่าวถึงทางด้านมิลอสโจซิคเลยครับว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเมืองทองยูไนเต็ดประสบการณ์ของทางด้านมิลอสครับก็จะเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างแน่นอนผมกับทางด้านมิลอสนั้นครับรู้จักกันมาเกินกว่าสิบปีเขาคือโค้ชที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนครับที่กระหายต่อชัยชนะอยู่เสมอซึ่งมันตรงกับเจตนาอารมณ์ของสโมสรที่ต้องการสร้างทีมในระยะยาวผมเชื่อเลยครับว่าการทำงานร่วมกันของเราครับก็จะทำให้เมืองทองครับเดินหน้าสู่ทิศทางที่ดีในอนาคตและหวังว่าแฟนบอลทุกคนเลยครับจะให้การต้อนรับที่อบอุ่นเหมือนผมเช่นกันที่ผ่านมาเลยครับ และในส่วนสำหรับทางด้านมิลอสโจซิคนั้นครับเคยเป็นผู้ช่วยของทางด้านร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับที่คุมเมืองทองในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด รวมทั้งยังเคยคุมทีมในไทยลีกมาแล้วมากมายครับไล่ตั้งแต่การเป็นโค้ชของราชประชา เอฟ ซี ภูเก็ต เอฟ ซี พัทยายูไนเต็ดหรือสมุทรปราการซิตี้ในปัจจุบันนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี และราชบุรี เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปต่อกันที่ตรงฝั่งของราชบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บสามนักเตะเลยครับและทางด้านกสิเดชครับน่าจะหนักสุดในเคสนี้เลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านทีมแพทย์สโมสรราชบุรี เอฟ ซี ครับได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะทั้งสามคนครับให้แฟนบอลได้ติดตามอาการครับได้แก่ทางด้านเจ้าโน้ตเจ้าพันแก้วพรหมปฐมชัยเสือสกุลและทางด้านกสิเดชเวทยาบ่งนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของคนแรกนั้นครับก็คือทางด้านเจ้าโน้ตจากพันแค่พรหมครับได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกซี่โครงร้าวครับแบบเคลื่อนไม่ได้และข้อต่อกระดูกอ่อนครับที่บริเวณออกอักเสบครับต้องพักฟื้นฟูร่างกายอย่างน้อยสามสัปดาห์เลยครับในส่วนที่รายที่สองครับก็คือทางด้านปฐมชัยครับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาฉีกบางส่วนครับต้องพักรักษาฟื้นฟูอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในส่วนที่รายที่สามครับน่าจะหนักสุดครับก็คือทางด้านกสิเดชครับได้รับอาการผ่าตัดเอาเศษกระดูกครับที่แตกในข้อเท้าออกและต้องเย็บเอ็นข้อเท้ายึดไอเข้าที่ครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาจะต้องพักรักษาฟื้นฟูครับและคาดว่าน่าจะกลับมาแข่งขันได้อีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนส่วนนักเตะครับก็มีการฟื้นตัวครับที่เร็วขึ้นกว่ากำหนดไว้ถึงสองสัปดาห์ครับก็สามารถเริ่มทำการฝึกสร้างสมรรถภาพร่างกายได้ขึ้นเรื่อยๆครับและคาดว่าน่าจะกลับมาลงแข่งขันได้ในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดครับที่สนามของทางด้านดากอนโซดาพาร์คในศึกไทยลีกครับนัดที่ ยี่สิบ ครับในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่อีกหนึ่งประเด็นครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับได้ออกมาแจ้งข่าวดีครับเมื่อทางด้านอันโทนิโอครับ comeback ซ้อมกับทีมได้เลยแหละครับ โดยทางฝั่งของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นั้นครับทีมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับได้ออกมายืนยันข่าวดีเลยครับว่าทางด้านอันโทนิโอแสนใจรักประกันหลังดีกรีทีมชาติไทยครับที่ได้เดินทางกลับไปรักษาการบาดเจ็บที่ประเทศสวีเดนครับกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับผู้ร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยนอกจากนี้ครับกลุ่มผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ครับอย่างทางด้านเจ้าตักสุบัญญาปุริสายครับอามาดูออตราและทางด้านดานิโรอาเวสครับก็ได้กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมและด้วยเช่นกันเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมครับก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกนัดที่ ยี่สิบ ครับที่จะกลับมาลงสนามในวันอาทิตย์นี้แหละครับ และซึ่งในส่วนของทางด้านโปรแกรมนัดต่อไปครับของชลบุรี เอฟ ซี ครับมีคิวที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับนัดที่ ยี่สิบ ครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดที่สนามของทางด้านชลบุรี ยู ที เอ Stadium ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ